หลังจากที่มื้อนี้วุ่นวายอยู่สวนเห็ดหมดมื้อหมดเว็นแล้ว ก็ได้เวลาสาวมะปรางเข้าครัวซั้นตั่วพี่น้องจ๋า เจ้าได้หยังกินแลงล่ะสาวมะปรางจ๋า โอ้ย ทีแรกข้อยก็ว่าสิกินข้าวเจ้าล่ะพี่น้องจ๋า คิดอยากผัดพริกแกงซี่โครงหมูซั้นเด้ ข้อยไปหาซี่โครงหมูไสก็บ่ได้ เอาไปเอามาข้อยก็เลยได้ไก่มาสองสามตอน ช่วงสะโพกไก่ล่ะพี่น้อง จักสิเฮ็ดหยังกินแลง คิดไปคิดมาก็เลยว่า เอา กินข้าวเหนียวก็แล้วกัน บ่กินข้าวเจ้าดอก มื้อวานกินข้าวเจ้าแล้ว เมนูข้าวเจ้าก็เลยล้มเลิกจ้า สาวมะปรางว่าสิลาบไก่ตั่ว ได้ไก่มาสามขา สาวมะปรางก็สิเลาะเอากระดูกไก่ ก็สิมาสับอีหมะโลกโปกเปกชงเชงชงเชงจักคราว เสร็จแล้วก็สิมาลาบจักคราวซั้นตั่ว อู เอาซะเด้อพี่น้องจ๋า สาวมะปรางสับพอหยาบๆ ข้อยบ่มักลาบไก่มุ่นๆ เด้อ สับมุ่นคักหลายมันเป็นขี้ของดอก ขี้ของดอกพะนะ <laughs> ขี้ขอนดอก เอา เซาเว้าเรื่องขี้ขอนดอก มื้อนี้สาวมะปรางก็สิมารวนไก่ซั้นตั่ว รวนให้มันสุกจักหน่อย ระหว่างตอนรวนนี่สาวมะปรางก็สิใส่เกลือนำจักหน่อยเด้อพี่น้องจ๋า ยามไปลาบมันจั่งสินัวไวจ้า ลาบไก่เฮาก็สินัวอ้อยม้อยจักหน่อยตั่ว คั่วไปคั่วมาจักสามสี่บาด ไก่สีสุกเติบเฮาก็จั่งสิปรุงตั่วพี่น้องจ๋า แต่ว่าสาวมะปรางก็ขอคนจักหน่อยก่อน แก๊สข้อยก็เป็นคือจั่งสิหมดซะได้บุจ้า อันมื้อนั้นว่าเฮ็ดนึ่งข้าวแก๊สสิหมด สรุปบ่หมดจ้า ใช้ไปใช้มาสามสี่มื้อแล้วจั่งว่าฮอดมื้อนี้ แต่ว่ามื้อใดมื้อหนึ่งบุข้อยสิแจ็คพอต สงสัยมื้ออื่นน่ะหมดแท้แล้วข้อยว่าจ้า ไฟก็บ่ค่อยแฮง เอารวนไปรวนมาใกล้สิได้แล้ว สาวมะปรางก็สิได้เวลามาปรุงซั้นตั่วพี่น้องจ๋า ปรุงลาบไก่สีนัวๆ กับข้าวเหนียว เก็บผักกาดหินมาแต่สวนมากินแกล้มกัน โอ้ย แซ่บตั่วพี่น้องจ๋า เข้ากันซั้นตั่วจ้า เริ่มต้นลาบไก่แบบอีสานบ้านเฮาง่ายๆ สาวมะปรางก็สิใส่ข้าวคั่ว ลาบไก่เจ้าคือน้ำหลายแท้สาวมะปรางจ๋า โอ้ย พ่อใหญ่หวันพระบิดาเพิ่นมักใส่น้ำหลายๆ ซั้นเด้ เพิ่นว่ามันจั่งได้จ้ำเบ๊ะๆ แต่ว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมาจักหน่อย น้ำก็สิหมดคือเก่าล่ะพี่น้องจ๋า ข้าวคั่วเขาดูดน้ำออกหมดคือเก่าจ้า ซั่วฮอดยามกินก็สิเหลือน้ำพอคลุกคลิกนี่จ้า เอา ข้าแต่เว้าใส่หยังแหน่ล่ะสาวมะปรางจ๋า เอาก็ข้าวคั่วไงเจ้าค่ะ ข้าวคั่ว พริกป่น แป้งนัว แล้วก็น้ำปลาจักหน่อย บีบบักนาวใส่จักสามเปียง ผู้ใดมักเปรี้ยวก็ใส่สีหลายเติบ ผู้ใดบ่มักเปรี้ยวก็อย่าใส่หลาย สำหรับสาวมะปรางก็เปรี้ยวหน่อยๆ ออกไปทางนัวพู้นละหลายจ้า <laughs> บ่บอกก็พอสิฮู้เนาะ เจ้าเฮ็ดมื้อใดแป้งนัวกองอักลากอยู่สาวมะปรางจ๋า เอามักไผมักมันมักอีสันต่างหากคือว่าล่ะ สาวมะปรางก็สิใส่ใบมะกรูดซอยจักหน่อย แล้วก็เอาหอมซอยที่สาวมะปรางเตรียมไว้ลงไปเลยเจ้าค่ะ คนคุเร่คุเร่ให้มันเข้ากันจักหน่อยซั้นตั่ว เป็นตาแซ่บของเจ้าอยู่ตั่วสาวมะปรางจ๋า โอ้ย ข้อยก็จะว่าเว้าหลงหน้าหลงหลังพี่น้องจ๋า ซิมเบิ่งดูบัดนี้มันนัวไป นัวแล้วๆ ก็สิได้ซั้นตั่ว ได้ขั้นตอนตักเสิร์ฟจ้า มื้อนี้สาวมะปรางบ่ได้นึ่งข้าวก็ดีเติบอยู่ แม่ใหญ่สอนพระมารดาเพิ่นนึ่งอยู่สวนจ้า เพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นนึ่งข้าวมา เฮ็ดแต่กับข้าวไว้ถ่าโลดพะนะ ข้อยก็เลยโทรบอกเพิ่นว่าเก็บผักกาดหินน้อยมากินกับลาบไก่แหน่เด้อคุณแม่จ๋า กับผักโหระพาอยู่สวนละจ้า เอาเรียบร้อยเจ้าค่ะ เป็นตาแซ่บอยู่เด้อล่ะพี่น้องจ๋า ได้เวลาตั้งโต๊ะ มาเด้อ มากินข้าวแลง กินกับลาบไก่อย่างเดียวอ้อยต้อยจ้ามื้อนี้ เอา ข้อยลืมใส่หมากพริกทอดนำจักหน่อยแหน่ พอได้กัดใส่กันจ้า